ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตา เซี่ยเฉียว ตอนที่ 381 ของไม่ดี อันที่จริงแล้วเซี่ยเฉียวไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับความสามารถของเซี่ยผิงกัง ส่วนความสามารถของรัชทายาทนางยิ่งไม่รู้ไปใหญ่ รัชทายาทผู้นี้แล่นมาถึงที่นี่ทั้งที่อากาศหนาวเหน็บทั้งยังมอบตำราการทหารให้ด้วยซึ่งตำราการทหารชุดนี้ล้ำค่ากว่าเล่มไหนๆตระกูลเซี่ยเองยังมีแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น เมื่อนึกย้อนไปถึงตอนที่นางอยู่ในวัดเป็นเพราะนางได้พบกับท่านอาจารย์ นางจึงมีโอกาสได้เรียนรู้จากเขามาบ้าง เพียงแต่นางไม่ได้เข้าใจเรื่องรบราฆ่าฟันนี้อย่างถ่องแท้ทั้งยังไม่เคยเป็นสนามรบจึงย่อมไม่สามารถใช้ค่ายกลและกลยุทธ์ทางทหารต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วยืดหยุ่นนางก็แค่ท่องหนังสือได้มากขึ้นอีกหน่อยเท่านั้น หรือว่ารัชทายาทคิดจะสร้างคนสนิทที่ไว้วางใจได้ขึ้นมา เซี่ยเฉียวคิดอะไรเพ้อเจ้อไปเรื่อย เวลานี้เซี่ยผิงกังที่กำลังมีความสุขก็ต้องการที่จะรำดาบให้รัชทายาทชม รัชทายาทเองก็ไม่กังวลแม้แต่น้อยว่าเซี่ยผิงกังจะพลั้งเผลอตัดศีรษะเขาแต่กลับนั่งชมอยู่ตรงระเบียงนั่นเอง ด้านหลังรัชทายาทยังมีวิญญาณติดตามเขาอยู่ไม่น้อย เซี่ยเฉียวหันหน้าไปมองเป็นครั้งคราวก็พบว่าวิญญาณพวกนี้ต่างก็เรียบร้อยเชื่อฟังมาก ฝ่าบาทแก้ไขฮวงจุ้ยของวังตะวันออกแล้วเซี่ยเฉียวอดถามขึ้นมาไม่ได้ แน่นอนเจ้าเสวียนจึงมองดูเซี่ยเฉียวที่ขดตัวกลมด้วยความหนาวจนน่าสงสารเขาจึงยื่นมือออกไปรินน้ำชาอุ่นๆให้นางหนึ่งจอก เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วมุ่นการปรับเปลี่ยนแก้ไขฮวงจุ้ยนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ผลในด้านการขับไล่ภูตผีวิญญาณเท่าไหร่นัก รัศมีอันสูงส่งของรัชทายาทย่อมยังคงอยู่แต่การที่วิญญาณเหล่านี้เกาะติดเขาไม่ยอมไปไหนนั้นน่าประหลาดเหลือเกิน เซี่ยเฉียวได้วางค่ายกลเพื่อปรับพลังหยินหยางภายในบ้านตระกูลเซี่ยเอาไว้บางส่วนทำให้วิญญาณที่มีพลังอ่อนแอไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ ดังนั้นวิญญาณที่อยู่ด้านหลังรัชทายาทในเวลานี้ล้วนแล้วแต่เป็นวิญญาณที่มีสมองแจ่มใสดวงจิตแข็งแรงกันทั้งนั้น เซี่ยเฉียวหยิบเอายันออกมาจากอกเสื้อแผ่นหนึ่ง อยากจะไปเกิดใหม่ไหมเซี่ยเฉียวเอ่ยขึ้นเบาๆ เจ้าเสวียนจิงตกใจทันทีสีหน้าของเขาดูอึดอัดเล็กน้อย ส่วนโจวเว่ยจงที่อยู่ข้างก็อึ้งงันไปพลางมองแม่นางเซี่ยครึ่งเซียนด้วยความฉงนสงสัยเขามองซ้ายทีขวาทีท่านกำลังมองข้าอยู่หรือ แม่นางเซี่ยข้าอยู่ของข้าดีๆท่านจะให้ข้าไปเกิดใหม่ทำไม หลังจากที่โจวเว่ยจงพูดจบหัวใจของเขาก็เต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อยเขารีบยื่นหน้าเข้าไปถามนางทันทีหรือว่าช่วงนี้ข้าจุดอินถังดำคล้ำมีลางหายนะ เซี่ยเฉียวช้อนสายตาขึ้นเหลือบมองเขาแล้วส่ายศีรษะ ในใจโจวเว่ยจงเย็นวาบหรือว่าเขาจะไร้ทางเยียวยาแล้ว แต่ในเวลานี้เหล่าวิญญาณที่อยู่รอบๆก็พูดจ๊อกแจ๊กจอใจกันขึ้นมาทันที ที่แท้แม่นางคนนี้ก็มองเห็นพวกเราได้จริงๆเสียดายที่นางไม่มีปราณมังกรไม่เช่นนั้นพวกเราไปติดตามนางคงต้องสนุกแน่ แม่นางน้อย พวกเราคงไม่ลงไปแล้วและข้าพยายามอยู่ตั้งนานกว่าจะเบียดแทนที่คนอื่นขึ้นมาได้ รอให้ข้าได้สู่ปราณมังกรอีกหน่อยชาติหน้าเกิดมาข้าจะต้องร่ำรวยสูงส่งอย่างแน่นอนวิญญาณพวกนี้แต่ละตนดื้อรั้นอย่างยิ่ง เซี่ยเฉียวเองก็จนใจ มีวิญญาณมากมายขนาดนี้นางคงจัดการทั้งหมดไม่ได้เพราะจะเป็นการเปลืองพลังและยันของนางมากทีเดียว อีกอย่างวิญญาณรอบกายรัชทายาทก็มีมาไม่ขาดสายต่อให้ไม่มีวิญญาณพวกนี้แล้วไม่นานก็จะมีพวกใหม่เข้ามาแทน บนโลกใบนี้มีวิญญาณมากมายมันเป็นไปไม่ได้เลยที่นางจะเก็บพวกเขาได้หมด เมื่อมีคนเป็นก็มีคนตายก็ต้องมีวิญญาณที่ไม่เต็มใจไม่อยากจากไปบ้างเป็นธรรมดา เจ้าไม่ต้องกังวลไป ช่วงนี้พลังจิตของข้าไม่เลวแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อยเจ้าเสวียนจึงดูสงบนิ่งและดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยได้รับผลกระทบจากวิญญาณพวกนั้น เซี่ยเฉียวรู้สึกเสียดายแทนเขาเล็กน้อย ปราณมังกรแตกกระจายวิญญาณล้อมรอบเขายังอยู่มาได้ตั้งหลายปีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ถ้าหากเขาเป็นปกติดีทุกอย่างเขาจะต้องโชติช่วงชัชวาลคงจะไม่มีใครสั่นคลอนตำแหน่งรัชทายาทของเขาได้กระทั่งว่า โชคชะตาดังกล่าวก็จะส่งผลต่อแคว้นเช่นกันวันที่เขาขึ้นครองราชย์ในอนาคตฝนฟ้าจะดีแว่นแคว้นจะเจริญรุ่งเรืองและประชาชนจะสงบสุข ของที่เจ้าให้ไปยังใช้การได้อยู่บ้าง ฮวงจุ้ยนี้เกี่ยวข้องกับโชคชะตามากนัก เพียงแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องปราณมังกรนี้ได้เท่านั้นน้ำเสียงของเซี่ยเฉียวนุ่มนวล นางพิจารณาแล้วว่าเรื่องที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุสานหลวงและปราณมังกรของแผ่นดินมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยเป็นไปได้มากว่ารัชทายาทอาจจะเคยประสบพบเจอกับของไม่ดีบางอย่างมาก่อน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่382เผาบ้านล้างตระกูล ทำลายสุสานบรรพบุรุษ แต่มันคืออะไรกันแน่เล่าพลังพิฆาตถึงได้รุนแรงขนาดนี้ เซี่ยเฉียวคิดไม่ออก นางหยิบยันที่ตนเองวาดให้รัชทายาทในช่วงนี้ออกมาจากอกเสื้อ แล้วส่งยันปึกหนาๆไปให้เขาสถานะของท่านสูงส่งพวกเขาจึงไม่กล้าแตะต้องท่านอยู่แล้ว แต่เมื่อมีของพวกนี้พวกเขาก็จะอยู่ห่างจากท่านหน่อย เมื่อพวกเขาอยู่ห่างออกไปปราณมังกรนี้ก็จะไม่ถูกสู่ไปง่ายๆแล้ว แม่นางเสี้ยวาดยันมากตั้งมากขนาดนี้ไม่มือแย่หรือเจ้าเสวียนจิงรับมันมาด้วยสีหน้าสง่างามทันใดนั้นเขาก็หันหน้าไปวางเมล็ดแตงที่ปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วลงในจานตรงหน้าของเซี่ยเฉียวเขายิ้มอย่างไม่ใส่ใจปัญหาเล็กน้อยแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ปัญหาเล็กน้อยเซี่ยเฉียวมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง ปัญหานี้ใหญ่มากนะ ชั่วชีวิตนี้ของนางก็เพิ่งเคยเห็นคนที่ดึงดูดวิญญาณมากขนาดนี้นี่แหละ นางดึงดูดวิญญาณก็จริงแต่มันไม่เหมือนกันที่เป็นอย่างนั้นเพราะนางมองเห็นพวกเขาได้ ดังนั้นวิญญาณพวกนั้นจึงมาหานางแต่รัชทายาทเป็นเนื้อมังกรชิ้นหนึ่งใครบ้างจะไม่อยากกัดสักคำ แม้จะเป็นวิญญาณ ก็ยังเคยมีชีวิตอยู่มาก่อนสินะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นไม่สู้แม่นางเซี่ยช่วยวาดภาพวิญญาณที่ห้อยโหนอยู่รอบกายข้าพวกนี้ออกมาให้ข้าแล้วข้าจะส่งภาพเหมือนพวกนี้ไปที่กรมสำมะโนครัวให้พวกเขาตรวจสอบบรรพบุรุษและทายาทของพวกมันหากยังมีทายาทที่มีชีวิตอยู่ก็ให้ตัดหัวเสียให้หมดเจ้าเสวียนจิ่งยกชาขึ้นดื่มช้าๆเผาบ้านล้างตระกูลทำลายสุสานบรรพบุรุษ เซี่ยเฉียวมองดูเขาอย่างเหม่อลอยในมือนางยังจับเมล็ดแตงไว้ หลังจากที่เจ้าเสวียนจิ่งพูดบเซี่ยเฉียวก็เห็นว่าวิญญาณที่อยู่รอบกายเขาพวกนั้นต่างพากันลอยออกไปไกลๆในชั่วพริบตา ลูกไม้นี้ใช้ได้ไหมเจ้าเสวียนจิ่งมองด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเฉียวพยักหน้าอย่างมึนงง ใช้ได้ดีทีเดียว เช่นนั้นก็ดีต่อไปนี้หากตอนที่ข้าพบเจอแม่นางเซี่ยแล้วมีพวกวิญญาณอยู่ใกล้ๆก็ขอให้แม่นางช่วยอธิบายรูปร่างหน้าตาออกมาให้ข้าวาดเองก็ได้เจ้าเสวียนจิ่งเอ่ยขึ้นช้าๆโจวเว่ยจงแอบก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาทั้งคู่ของเขาไม่กล้าที่จะมองไปรอบๆสุ่มสี่สุ่มห้าอีกแล้ว เขาเข้าใจแล้วว่าแม่นางเซี่ยครึ่งเซียนไม่จำเป็นต้องขึ้นปรำพิธีก็สามารถเห็นวิญญาณได้ อีกอย่าง ที่แท้ฝ่าบาทก็ไม่ชอบให้ใครมาอยู่ข้างหลังเขาโจวเว่ยจงอารมณ์แปรปรวน วิญญาณแถวนี้ค่อนข้างขี้ขลาดเวลานี้กลับไม่เหลือแม้แต่ตนเดียวแล้ว ดูถ้าพวกเขาจะยังมีญาติหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ เซี่ยเฉียวมองเขาด้วยสายตายกย่องชมเชย วิญญาณวุ่นวายพวกนี้ไปกันหมดแล้ว ตอนที่แม่นางเซี่ยมองข้ารู้สึกสบายตาสบายใจขึ้นบ้างหรือไม่เจ้าเสวียนจิงเอ่ยช้าๆอย่างได้ใจข้าเคยได้ยินมาวิญญาณชั่วพวกนี้กลัวคนชั่วข้าแค่เพิ่งจะพูดอะไรไปแค่นิดเดียวพวกเขาก็หนีกันไปหมดแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างที่ลือกัน นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดี คนชั่วพวกนี้เต็มไปด้วยโทสะก็แปลว่าไฟในตับรุนแรงผู้เต็มไปด้วยความโกรธย่อมมีพลังงานอย่างเพียงพอโดยธรรมชาติอยู่แล้วเซี่ยเฉียวพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมจากนั้นนางก็มองรัชทายาทด้วยแววตาสงสัยน้ำเสียงของนางก็เปลี่ยนไปหมอหลวงที่ตรวจชีพจรให้ท่านทุกวันว่าอย่างไรบ้าง หรือว่ามีตรงไหนที่พร่องไป หากแม่นางเซี่ยยังพูดต่อไป ข้าเกรงว่าไฟโทสนี้ก็คงจะดับไม่ได้แล้วเจ้าเสวียนจิ่งจ้องนางด้วยสายตาหม่นหมองไม่เป็นไร ร่างกายนี้พร่องหรือไม่พร่องสักวันหนึ่งแม่นางเซี่ยจะได้รู้ดีกว่าใคร รอยยิ้มของเขาแฝงแววเยาะดูไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ เซี่ยเฉียวรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของเขาซึ่งดูเหมือนจะมีความแง่งอนทั้งหล่อเหลาดูดี หมอหลวงอะไรสุขภาพฝ่าบาทไม่ดีหรือทันใดนั้นเซี่ยผิงกังก็หยุดมือและก้าวเท้ายาวๆเข้ามาก่อนจะเอ่ยถาม ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แค่ไฟโทสรุนแรงเจ้าเสวียนจิ่งเน้น3คำสุดท้ายอย่างชัดเจน ตอนที่383น้องสาวที่ดี เซี่ยเฉียวได้เห็นผู้คนมากมายที่ภายในพร่องซึ่งมักจะแสดงออกมาทางลักษณะที่ปรากฏและสามารถเห็นได้จากโหงวเฮ้งของคนผู้นั้นทันที บนใบหน้าของรัชทายาทไม่ปรากฏร่องรอยของความเสียหายอื่นใดเลยแต่บนโลกใบนี้ก็อาจจะมีคนที่มีปัญหาซ่อนอยู่ลึกมากก็เป็นได้ ไฟโทสะของฝ่าบาทรุนแรงเกินไปก็ไม่ดี อะไรที่มากเกินไปจะเป็นการทำลายเข้าใจใช่หรือไม่ธาตุทั้งห้าและพลังหยินหยางจะต้องสมดุลหากตรงนี้มีมากเกินไปไม่แน่ตรงนั้นก็อาจจะพร่องได้ซึ่งว่ากันว่าไม่ดีสีหน้าเซี่ยเฉียวเคร่งขรึมจริงจังอย่างยิ่งแต่ไม่เป็นไรหรอก ฝ่าบาทยังหนุ่มอยู่แค่บำรุงหน่อยก็ได้แล้ว บำรุงคงไม่ต้องหรอกปรับนิดหน่อยก็พอแล้วจู่ๆจ้าวเสวียนจิ่งก็เอ่ยขึ้น พี่ชายของเจ้าอยู่ที่นี่ด้วย เรื่องบางเรื่องจะพูดมากไปก็ไม่ดี แม่นางเซี่ยค่อยชี้แนะใหม่วันหลังดีกว่า เซี่ยเฉียวเม้มปาก ปรับหยินหยางหรือ เรื่องนั้นพูดมากไปไม่ได้เป็นเรื่องจริง เซี่ยผิงกังไม่ชอบบรรยากาศในตอนนี้เป็นอย่างมากเรื่องอะไรหรือพวกเขาถึงพูดต่อหน้าเขาไม่ได้ ฝ่าบาท ดวงตาของน้องสาวข้าไม่ค่อยดีนัก แต่อันที่จริงก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อันใด ท่านคิดเช่นนั้นหรือไม่เซี่ยผิงกังเอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าพูดถูกต้องแม่นางเซี่ยจิตใจสะอาดบริสุทธิ์จึงได้สามารถเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ข้าได้ยินว่าบนโลกใบนี้มีผู้วิเศษที่เหน็ดเหนื่อยฝึกฝนมาทั้งชีวิตเพียงเพื่อที่จะได้มีทักษะในการเข้าใจหยินและหยางเท่านั้นเจ้าเสวียนจิงพยักหน้ามือของเขาก็ไม่ได้แกะเมล็ดแตงอีกต่อไปแล้ว เมื่อเซี่ยผิงกังได้ยินเช่นนั้นเขาก็โล่งใจทันที เขาคิดเช่นนั้นถูกแล้ว ขุนนางเซี่ยกำลังเป็นกังวลว่าข้าจะนำเรื่องนี้ไปรายงานเสด็จพ่อแล้วจับนางไปเผาอย่างนั้นหรือเจ้าเสวียนจิงเอ่ยถาม สีหน้าเซี่ยผิงกังตึงเครียดขึ้นมาทันที เจ้าเสวียนจิงขมวดคิ้วในใจของเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนเลวทรามเช่นนั้นหรือ ช่วงที่ผ่านมานี้ข้าไม่เคยพูดจาหลอกลวงเจ้าเลยเหตุใดเจ้าจึงไม่มีความเชื่อใจข้าได้ขนาดนั้น เซี่ยผิงกังนึกย้อนไปครู่หนึ่ง รัชทายาทพูดอะไรกับเขาหนอ รัชทายาทมาจะชื่นชมความสามารถของเขาอยู่บ่อยครั้งเขาบอกว่าแม้ก่อนหน้านี้ตระกูลเซี่ยจะมีภูมิหลังที่ไม่ค่อยดีแต่หลังจากที่พวกเขาเข้ามาอยู่ที่เมืองหลวงแล้วก็ขยันขันแข็งตั้งใจทำงานบุตรสาวที่ตระกูลเซี่ยเลี้ยงดูมาก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์และสง่างาม รัชทายาทเห็นว่าเขาจงรักภักดีมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญกับตระกูลเซี่ย ข้าเป็นห่วงน้องสาวจึงได้คิดมากไปหน่อยขอฝ่าบาทประทานอภัยเซี่ยผิงกังเอ่ยอย่างละอายใจ ต่อไปอย่าได้คิดเช่นนี้อีกเจ้าเสวียนจิงนั่งหลังตรงสง่างามสีหน้าเคร่งขรึมและฉายแววปวดใจหลังจากผ่านไปสักพักเขาก็เอ่ยเรื่องนี้ข้าจะไม่ใส่ใจอีกแล้วกัน พวกเจ้าทั้งสองพี่น้องนั้นผูกพันข้าก็รู้สึกยินดีไปด้วย เซี่ยผิงกังก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เจ้ามีน้องสาวที่ดีจริงๆรัชทายาทเอ่ยออกมาด้วยท่าทางสบายๆ เซี่ยผิงกังชะงักไปเล็กน้อย น้องสาวของเขาไม่เลวเลย เวลานี้เซี่ยผิงกังไม่ได้รำดาบกวัดแกว่งกระบี่ แต่เขาพูดคุยเกี่ยวกับคดีอยู่กับจ้าวเสวียนจิ่งภายนอกเขาดูสะเพร่าเลินเล่อก็จริงแต่เขากลับช่างสังเกตและพิถีพิถันเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีที่อยู่ในมือเขาและเมื่อพูดถึงเรื่องสำคัญเขายิ่งพูดเป็นน้ำไหลไฟดับ พูดไปพูดมาก็เอ่ยขึ้นว่าในเมื่อตอนนี้น้องหญิงใหญ่ก็มีดวงตาคู่นี้แล้วจะมาเสียใจภายหลังก็ไร้ประโยชน์คดีนี้ค่อนข้างน่าสงสัยหรือว่าเจ้าจะไปเดินเล่นที่ศาลตัดสินคดีกับข้าดูสักหน่อย เจ้าอาจจะได้พบเจอวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายแล้วจะได้ถามให้กระจ่างไป สีหน้าเซี่ยเฉียวเปลี่ยนไปอย่างมาก นางไม่เอาหรอก นางได้ยินมาว่าวิญญาณที่ศาลตัดสินคดีน่าเกลียดน่ากลัวมาก ไม่ได้สีหน้าจ้าวเสวียนจิ่งเย็นเยียบลงทันทีถ้าหากว่าเรื่องอะไรอะไรก็ต้องพึ่งพาดวงตาคู่นี้ของน้องสาวเจ้าแล้วจะมีศาลตัดสินคดีเอาไว้ทำไม นั่นก็จริงเซี่ยผิงกังก็พยักหน้าหลังจากคิดเรื่องนี้ การอาศัยวิญญาณมาปิดคดีบางครั้งบางคราวก็พอได้อยู่แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นไปทุกครั้งตัวเขาเองก็จะไม่รู้จักพัฒนาอีกอย่าง เซี่ยผิงกังหันกลับไปมองเซี่ยเฉียวเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าที่ตกใจจนขาวซีดของนางก็รู้สึกผิดในใจข้าก็แค่พูดไปอย่างนั้น เจ้ากลัวหมี ตอนที่384กตัญญู เซี่ยผิงกังถอนหายใจ เมื่อสักครู่เขาก็แค่มีความคิดเช่นนั้นโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันมาคิดถึงเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายตอนนี้เมื่อเขาเห็นท่าทางที่น่าสงสารมากของเซี่ยเฉียวความคิดชั่ววูบนั้นก็ย่อมหายไปในทันที เขาสามารถไขคดีได้ด้วยความสามารถของเขาเองแต่เขากลับไม่สามารถช่วยชีวิตของน้องสาวคนนี้ได้ด้วยความสามารถของตนเอง ช่วงนี้เขายังต้องครุ่นคิดเกี่ยวกับการบุกทะลวงผ่านด่านของสำนักศึกษาซันไห่เวลายิ่งกระชั้นเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เมื่อท่านพ่อของเขานำทหารกลับมาคราวนี้จะต้องกำหนดเรื่องการแต่งงานของน้องสาวเขาให้ได้จะปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อออกไปอีกไม่ได้แล้ว เวลานี้เซี่ยเฉียวไม่อยากจะอยู่กับเซี่ยผิงกังเลย ท่านที่เอาแต่คิดเรื่องคดีสิ่งที่เขาบรรยายออกมาก็ละเอียดลอเกินไปจนภาพคนเลวที่ฆ่าคนสามารถปรากฏออกมาในความคิดของนางได้แล้ว มันโหดร้ายเกินไป การพบเจอวิญญาณในวันปกติธรรมดาสำหรับนางก็ว่าแย่แล้ว นี่นางจะต้องมานั่งฟังเซี่ยผิงกังบรรยายฉากนองเลือดอีก นางเพ่นดีกว่า เซี่ยเฉียวเหลือบมองรัชทายาทอย่างอิดออด กลับไปแล้วนางวาดภาพเขาออกมาดีกว่า รัชทายาทเป็นคนรักษาคำพูดเขาเพิ่งจะจากไปวันถัดมาเขาก็ให้คนยกหีบหนังสือใหญ่ๆ2ใบมาให้ทันที เซี่ยเฉียวเองก็เข้าไปร่วมสนุกครึกครื้นด้วย นางจึงได้พบว่าหนังสือพวกนี้นางล้วนเคยท่องมาหมดแล้ว นางคิดคิดดูก็น่าจะเป็นเช่นนั้นรัชทายาทมีอาจารย์คนเดียวกับนางสิ่งที่เขาสอนย่อมต้องเหมือนกันอยู่แล้ว เซี่ยผิงกังมองดูหนังสือเหล่านี้ด้วยท่าทางเคร่งขรึมราวกับว่าเขาได้พบกับศัตรูที่ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเขากลับค่อนข้างอดทนกัดฟันและขนกองหนังสือกลับห้องไปจริงๆสักพักเสียงอ่านหนังสือก็ดังขึ้น เสียงแล้วเสียงเล่าดังราวกับฟ้าร้องและยังดังหึ่งๆอย่างเป็นจังหวะอีกด้วย เซี่ยเฉียวทนฟังไม่ได้แม้แต่ครึ่งคำจึงได้หนีไปทันที คุณหนูใหญ่วันนี้ที่บ้านเดิมส่งคนมาหาแจ้งว่าอยากจะเชิญคุณชายรองกับคุณหนูรองไปนั่งเล่นที่โน่นสักหน่อยขอรับพ่อบ้านรายงานเรื่องนี้ให้เซี่ยเฉียวทราบ บ้านเดิม เซี่ยเฉียวชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงนึกถึงพวกท่านลุงท่านอาขึ้นมาได้ ไม่ต้องไปสนใจเซี่ยเฉียวปฏิเสธทันที พวกท่านลุงท่านอาของนางฉลาดเมื่อรู้ว่าไม่สามารถจะเข้าทางนางและพี่ชายใหญ่ได้จึงได้เลือกที่จะใช้ไม้อ่อน หากเซี่ยซีและเซี่ยผิงไหวไปที่นั่นแล้วได้รับการต้อนรับดีๆเสียหน่อยก็คงจะถูกเกลี้ยกล่อมไปจนได้ แต่คนที่มาบอกว่านายหญิงผู้เฒ่าคิดถึงหลานชายหลานสาวของนางแล้วขอรับ บังเอิญว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้มาพักที่นี่สักพักหนึ่งแล้วถ้าหากคุณชายรองและคุณหนูรองไม่ไป เช่นนั้นแล้วนายหญิงผู้เฒ่า ก็จะมาอยู่ที่นี่พ่อบ้านค่อนข้างลำบากใจ นายหญิงผู้เฒ่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นพ่อบ้านแต่ก็ยังได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ภูมิหลังของหญิงชราไม่สูงแต่กลับมีข้อกำหนดมากมาย ของกินของใช้ต้องดีที่สุดและหากไม่เหมาะสมเพียงเล็กน้อยก็จะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที เวลานั้นหลูซื่อยังเป็นนายหญิงอยู่อะไรนางก็ยอมไปหมดแต่กลับทำให้ตาเฒ่าที่อยู่ห้องบัญชีกังวลใจอย่างยิ่งทุกครั้งที่เขาชำระบัญชีผมก็ร่วงจนแทบจะหมดหัว ท่านย่าจะกลับมาอยู่ที่นี่เซี่ยเฉียวได้ยินข่าวนั้นก็รู้สึกแปลกใจอย่างยิ่ง นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในเมื่อท่านย่าอยากจะกลับมา เช่นนั้นก็คงห้ามไม่ได้จะได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานนอกตัญญูเสียเปล่าๆในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ส่งคนไปรับนางมาเองเลยจะดีกว่า รับมาพ่อบ้านรู้สึกประหลาดใจ ท่านพ่อเป็นลูกกตัญญู เขาจะทิ้งมารดาไว้โดยไม่สนใจได้อย่างไร ตอนที่ท่านพ่อไม่อยู่พวกข้าในฐานะลูกๆก็ต้องแบ่งเบาภาระของท่านพ่อสิสีหน้าเซี่ยเฉียวจริงจังและดูเหมือนจะไม่ถือสาแม้แต่น้อย พ่อบ้านได้ฟังแล้วก็พยักหน้าตอบรับทันที ล่าสุดคุณชายใหญ่เพิ่งจะได้รางวัลมาก่อนที่นายท่านจะจากไปก็ได้ขอยืมเงินคนมาไว้จำนวนหนึ่งด้วยสำหรับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนตอนนี้ก็นับว่าเพียงพอแล้ว อย่างไรก็ตามหากนายหญิงผู้เฒ่ามาแล้วเกรงว่าคงจะไม่ค่อยพอ แต่คุณหนูต้องการแสดงความกตัญญูเขาย่อมไม่สามารถห้ามได้ ขณะเดียวกันที่บ้านเดิมก็ร้อนใจจนลนลานเช่นกัน ปีใหม่ปีนี้กลับไม่มีคนจากบ้านรองเอาของขวัญมาส่งให้สักคน คงไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้พวกเขามีปากเสียงกับเซี่ยผิงกังจนทำให้เขาไม่พอใจจนไม่ได้สั่งอะไรไว้เลยก่อนจะออกเดินทางไป ตอนที่385หนีไม่พ้น เมื่อก่อนตอนที่หลูซื่อยังอยู่พวกเซี่ยหมั่งซานแค่ต้องแอบส่งจดหมายมาบอกหลูซื่อก็จะรู้เรื่องราวของเซี่ยหนิวซานแล้วแต่ตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สภาพหลูซื่อตอนนี้ยังแย่กว่าพวกเขาเสียอีก ก็ไม่รู้ว่านางทำอะไรจึงได้ทำให้เซี่ยหนิวซานโกรธจนขั้นต้องอย่าขาดจากกันเช่นนี้ ส่วนคำพูดหยาบคายที่เซี่ยหนิวซานเคยพูดกับพวกเขาอย่างก้าวร้าวก่อนหน้านี้ฝั่งนายหญิงผู้เฒ่าไม่มีใครคิดเป็นจริงเป็นจังเลยสักคน นายหญิงผู้เฒ่า ทางฝั่งนั้นส่งข่าวมาแล้วหลังจากที่รอมานานพวกเขาก็ได้ข่าวคราวมาบ้างในที่สุด พวกเขาจึงได้รีบเรียกตัวบ่าวรับใช้มาสอบถาม เป็นอย่างไรบ้างเซี่ยผิงกังว่าอย่างไรบอกว่าจะให้เด็กสองคนนั่นมาอยู่สักกี่วันนายหญิงผู้เฒ่าเอ่ยถาม หากพวกเด็กๆมาจะไม่เอาของขวัญมาด้วยหรือ คุณหนูใหญ่บอกว่าตอนนี้คุณชายรองและคุณหนูรองไปอยู่กับครอบครัวฝั่งมารดาจึงไม่มีเวลามาหา วันนี้จึงได้ให้บ่าวนำรถม้ามารับนายหญิงผู้เฒ่าไป ทางโน้นได้จัดเรือนไว้พร้อมอยู่ท่านจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้เท่าที่ต้องการบ่าวรับใช้ตระกูลเซี่ยเอ่ย เมื่อหญิงชราได้ยินดังนั้นใบหน้าของนางก็เปลี่ยนไป นางรีบเรียกลูกชายสองคนของนางไปยังด้านหลังอย่างรวดเร็ว ทำไมนางหนูนั่นถึงอยากจะให้ข้าไปอยู่ที่บ้านของนางเสียจริง เมื่อหญิงชรานึกถึงนางหนูนั่นความไม่พอใจที่สะสมมานานก็ระเบิดออกมาทันที ข้าว่านางคงคิดว่าท่านไม่กล้าไปที่นั่น เซี่ยหมั่งซานกัดฟันกรอดท่านแม่ท่านเป็นผู้อาวุโสท่านก็ไปอยู่ที่นั่นเถอะหากนางกล้าทำอะไรท่านก็ค่อยใช้คำว่าความกตัญญูมาข่มนาง เจ้าพูดถูกนางหนูนั่นอย่างมากก็แค่พูดจาอะไรเพื่อให้ตัวเองสะใจเท่านั้น นางคงไม่กล้าทำอะไรท่านหรอก พอท่านเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้ว พวกเราสองพี่น้องก็จะมีเหตุผลที่จะไปเยี่ยมท่านได้แล้ว หากเห็นว่าท่านผอมลงหรือถูกรังแกก็ค่อยไปฟ้องทางการเซี่ยฉงซานเอ่ย หากไม่ไป ต่อไปก็คงจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรอีก หลายปีมานี้พวกเขาเคยชินกับการที่มีเซี่ยหนิวซานคอยออกเงินเลี้ยงดูครอบครัวแต่ปีใหม่ปีนี้เขากลับไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจนทำให้การเงินของพวกเขาฝืดเคือง ไม่ว่าการกินข้าวนอกบ้านหรือส่งของขวัญมีเรื่องไหนบ้างที่ไม่ต้องใช้เงิน เรื่องของเด็กๆที่บ้านก็ยังต้องหาทางออกถึงอย่างไรก็ต้องใช้เงินถางทาง แต่ข้ารู้สึกว่านางหนูนั่นแปลกมาก เจ้าดูสิตอนที่นางมาที่บ้านเราคราวก่อนของในบ้านแทบจะถูกนางปล้นไปหมดแล้ว ข้าไปที่นั่นคนเดียวรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่อหญิงชรามีอายุมากขึ้นก็ใจกล้าน้อยลงมากเช่นกัน พิงกังก็ควรจะแต่งงานได้แล้วสินะเซี่ยหมั่งซานเอ่ย ได้ยินมาว่าตอนนี้เด็กนั่นเป็นถึงขุนนางขั้นหกเชียวนะ นายหญิงผู้เฒ่าถอนหายใจทำไมตำแหน่งขุนนางดีๆเช่นนี้จึงไม่ใช่ของหลานชายคนโตของข้าเล่า เชื้อสายที่กำเนิดแต่นางโจรแซ่เผิงเช่นนั้นไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ขัดหูขัดตานางไปหมด ตระกูลจะอยากก็มีหลานสาวคนหนึ่งซึ่งตอนนี้อายุ17ปีแล้ว นางเพิ่งถูกคนถอนมั่นไปไม่นานนี่เอง ทางบ้านนั้นกำลังร้อนใจอยู่เลยไม่สู้ท่านพานางไปด้วยกัน อีกอย่างตอนนี้น้องรองไม่อยู่บ้านหากท่านแม่ในฐานะท่านย่าจะจัดการเรื่องมั่นหมายให้นางหนูเซี่ยเฉียวด้วยก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เซี่ยหมั่งซานเอ่ยอีก เดิมทีตระกูลจะหย่าก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง หลังจากที่เซี่ยหนิวซานรับราชการเซี่ยหมั่งซานซึ่งได้ผลประโยชน์ไม่น้อยจึงได้พาครอบครัวของภรรยาติดตามมาเมืองหลวงด้วย พวกเขาซื้อเรือนไว้หลังหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ไกลออกไปหน่อยแต่ก็ยังสามารถดูแลกันได้ พิงกังจะยินดีหรือหลานสาวของภรรยาเจ้าคนนั้นหน้าตาไม่เลวก็จริง แต่นิสัยนางดูเจ้าเล่ห์เกินไปหญิงชราขมวดคิ้ว ท่านยังพูดเองว่านางหน้าตาไม่เลว หากหญิงสาวที่งดงามดั่งดอกไม้เช่นนี้ถูกส่งไปถึงบ้านผู้ชายคนไหนก็คงหนีไม่พ้น ยังไม่จำเป็นจะต้องสูญเสียความบริสุทธิ์หรืออะไรแค่แตะมือนางเล็กน้อยเขาก็ต้องแต่งกับนางอย่างแน่นอน ตอนนี้น้องรองก็ดูเหมือนจะเหินห่างจากพวกเราไปบ้างพวกเราก็ต้องรีบจับเด็กสองคนนี้ไว้ให้อยู่หมัดสิเซี่ยหมั่งซานยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีเหตุผล ไม่เพียงแต่เซี่ยผิงกังที่ควรจะแต่งภรรยาได้แล้วเซี่ยผิงไหวเองปีนี้ก็อายุ13ปีแล้วสินะ เขาก็มั่นหมายได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ